สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันในคลิปนี้เนี่ยเราก็มากับคลิป ห้า อันดับ artifact ที่ห่วยที่สุดในเกม ซึ่งห่วยในที่นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเซตที่กากก็ได้นะครับ แต่ห่วยในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามันแทบไม่มีใครใช้ได้เลย หรือว่ามันมีเซตอื่นที่ดีกว่านี้ ก็คือชิ้นนี้เนี่ยมันดูด้อยไปเลยนั่นเองนะครับ ก็คือแทบจะไม่มีใครใส่ artifact ชิ้นพวกนั้น เอาเป็นว่า artifact ที่ห่วยที่สุดในเกมพวกนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 เรามาเริ่มกันจากในส่วนของอันดับที่ ห้า กันก่อนเลยนะครับ นั่นคือในส่วนของ Thunder Shooter นะครับ ซึ่ง Thunder Shooter เนี่ยเป็นเซตที่มีความสามารถก็คือถ้าคุณใส่ สอง ชิ้นจะเพิ่มความต้านทานธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความสามารถที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ กับตอน สี่ เซตหรือว่า สี่ ชิ้นเนี่ยก็คือมันจะทำให้ตัวของผู้สวมใส่เนี่ยครับสร้างความเสียหายแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมอนที่ติดสถานะไฟฟ้าอยู่ ก็คือสมมุติว่ามอนเนี่ยมันโดนการโจมตีธาตุไฟฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วมอนเนี่ยมันติดธาตุไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมการโจมตีของตัวละครที่ใส่ artifact ชิ้นนี้เนี่ยก็จะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นใส่แค่มอนตัวที่ติดไฟฟ้านะครับ เพราะงั้นมอนที่ไม่ติดไฟฟ้าก็จะเอ่อตีแบบปกติแบบไม่มี damage เพิ่มอะไรมาเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ชิ้นนี้ก็เลยใช้ได้กับพวกตัวละครไฟฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวละครไฟฟ้าหลาย ๆ ตัวในเกมนี้เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หมายถึงว่ามันมีเซตอื่นที่ดีกว่า เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวละครไฟฟ้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวละครที่เมื่อก่อนเอาเอาคำว่าเมื่อก่อนก่อนเนาะ เมื่อก่อนที่ใช้ตัวของเซต Thunder Shooter ได้ดีนะก็จะเป็นในส่วนของยาเอะ ฟิช น่าจะแค่ สอง ตัวนะครับอาอาจจะมีอีกตัวหนึ่งคือเคอร์ฉิงที่เป็นสายโมโนไฟฟ้านะครับในสมัยก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถามว่าไอ้พวกนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหมก็ต้องบอกว่ามันใช้ได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็มีเซตที่ดีกว่านะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวละครอย่างเคอร์ฉิงที่มีสายไปเล่นก็คือสาย Aggravate ใช่ไหมเขาก็ไปใส่ตัวของชำนาญธาตุอันใหม่ที่มันอยู่กับดันไม้อะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของฟิชที่ก็มี artifact ที่ดีกว่าอีกเหมือนกันนะครับส่วนยาเอเนี่ยถามว่าปัจจุบันยังใส่ได้อยู่ไหมมันก็ยังใส่ได้อยู่นะครับแต่ก็ เอ่อหลายๆครั้งเราก็จะเห็นคนไปใส่เซตอื่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือจะว่ายังไงดีล่ะยาเอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ Thunder Shooter ก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปฟาร์มดันนั้นมันค่อนข้างที่จะเกลือครับ เพราะว่าเซตสีไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ในปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครธาตุไฟฟ้าจะครองด้วย emblem กับเซต Gilded Dream นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออคือ มันก็เลยทำให้ตัวของ Thunder Shooter แล้วก็เซตสี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นั่นเอง ก็เลยตกมาอยู่ในอันดับที่ ห้า เนาะ และมากับอันดับที่ สี่ ครับผมนั่นคือในส่วนของ Archaic Preta หรือว่าเซตสี่หินที่เราเรียกเรียกกันนั่นเองนะครับ โดยความสามารถของเซตสี่หินเนี่ยเมื่อคุณใส่ สอง ชิ้น คุณจะได้รับโบนัสธาตุหิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งดูไม่เลวเลยนะครับ ทีนี้พอมาดู สี่ ชิ้นปุ๊บ เมื่อได้รับตัวของการตกผลึกหรือว่าตัวของเอฟเฟกต์การตกผลึกเนี่ยที่ที่มันจะเด้งโล่ให้กับเรานะครับ สมมุติว่ามันเป็นโล่ธาตุไฟ มันก็จะทำให้ตัวละครที่ทำ damage ไฟเนี่ย สร้างกระแสไฟได้แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่านี่คือคือสรุปง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปได้ตัวของตกผลึกธาตุอื่นอย่างเช่นตกผลึกธาตุน้ำอะไรอย่างนี้ เราก็จะทำให้ธาตุน้ำแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของตัวของเซตสี่หิน ซึ่งคล้ายกันกับในส่วนของเซตสี่ลมเลย แต่ทำไมคนถึงไม่ใช้กันล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าตัวของเซตสี่หินเนี่ยครับมันจำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดปฏิกิริยาตกผลึก และคุณจะต้องไปหยิบผลึก มันไม่ได้เหมือนการกระจายธาตุของเซตลมนะครับ ซึ่งไอกระจายธาตุแค่กระจายมันก็ลดต้านทานธาตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ว่าตัวของเซตหินเนี่ยคุณจะต้องวิ่งไปเก็บผลึก และผลึกเนี่ยจะต้องตรงกับธาตุของ ดี พี เอส คุณด้วย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับ บางทีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันอาจจะไปตกผลึกเป็นในส่วนของพวกตัวละคร sub ดี พี เอส หรือ support ของเราซะมากกว่า คนก็เลยไม่นิยมใช้นะครับ ทีนี้ตัวอะไรใช้เซตสองหิน เอาแค่ สอง หินนะ ใครใช้เซตสองหินได้ดีบ้างนะครับ มาดูในบรรดาตัวละครธาตุหินกันดีกว่าธาตุหินในเกมปัจจุบันก็จะมีประมาณนี้นะครับ จริงๆก็มีตัวของ Traveler อีกตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ยังใช้ สอง หินผสมได้ดีอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของหนิงกวงตัวเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นในส่วนของ Traveler ด้วยก็ก็พอใส่ได้นะครับ แต่ Traveler ก็ไปใส่สี่ Emblem ก็แรงกว่านะ ซึ่งหนิงกวงเนี่ยเขาก็จะใส่ในส่วนของ สอง หิน สอง กลานะครับ หรือว่านั่นแหละ สอง หิน สอง เอ ที เค มันก็จะสามารถทำให้ตัวของหนิงกวงเนี่ยแรงได้นะครับ แต่ว่าถามว่าหนิงกวงมีเซตอื่นใส่ไหมก็มีบ้างนะครับ บางคนก็ไปใส่ในส่วนของ สอง กลา สอง Noblesse บางคนก็ไปใส่เป็น สี่ Emblem เลยก็มีนะครับ เพื่อให้ulti ได้บ่อยๆ เป็นแบบว่า sub burst แทนนะครับ อะไรประมาณนั้น ซึ่งถามว่าตัวอื่นมันใช้ไหมก็ไม่ใช้เลยนะครับ อย่างไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดตรงนี้ใช้ สี่ ฮักหมดเลยนะครับ ส่วนจงลี่ก็ไปใช้เซต Tenacity มันก็เลยทำให้ตัวของเซต Archaic Preta เนี่ยดูกากนั่นเองครับ จนมาอยู่ในอันดับที่ สี่ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ และมาสู่อันดับที่ สาม ครับ อันดับนี้เนี่ยจะไม่มีใครในปัจจุบันที่ใช้เลย นั่นคือในส่วนของ flag Maiden Beloved นะครับ ผมอาจจะอ่านผิดอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อาจจะอ่านถูกอยู่แล้วมั้ง ซึ่งไอเซตนี้เนี่ยหมายความสามารถก็คือเมื่อคุณใส่ สอง ชิ้น คุณจะได้รับโบนัสรักษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อคุณใส่ สี่ ชิ้น ภายใน สิบ วินาทีหลังจากที่ตัวละครที่ใส่ flag ชิ้นนี้เนี่ยกด skill หรือท่าไม้ตายนะครับจะทำให้สมาชิกทั้งหมดในทีมได้รับการรักษาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนได้โบนัสรักษาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหมเอ่อมองโดยรวมเนี่ยมันก็ดีสำหรับตัวละครที่ฮิวเบานะครับ แต่ปัญหาคือเกมนี้เนี่ยมันฮิวแรงอยู่ทุกตัวอยู่แล้วครับ แม้แต่บาบาร่าก็ฮิวแรง และด้วยความที่ว่าไอความฮิวแรงตัวนี้เนี่ยมันเลยไปสะกิดต่อมตัวของเซต Ocean Heal Clam นะครับ <laughs> โดยโดย Ocean Heal Clam เนี่ยความสามารถมันยาวมากนะครับ แต่ผมจะสรุปให้คร่าวๆว่าใส่ สอง ชิ้นมันได้รับโบนัสรักษาเหมือนกับไอเซตเมื่อกี้เลย แต่พอใส่ สี่ ชิ้นปุ๊บเนี่ยตัว heal จะสามารถสร้าง damage ได้ ซึ่งแรงจากการ heal นะครับ อันนี้คือผมสรุปมาคร่าวๆนะ ซึ่งมันแรงมากนะครับ ก็แรงได้สูงสุด สามหมื่น หน่วยต่อการระเบิดหนึ่งครั้ง ซึ่งระเบิดในทุก สามจุดห้า วิ นะครับ ซึ่งซึ่งมันโคตรแรงแรงแบบ โอ้โหสำหรับตัว heal เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าพลิกชีวิตมากนะครับ มันเลยทำให้ตัวละคร heal ทุกตัว เปลี่ยนไปใช้ตัวของเซต Heal Clam แทนที่จะใช้เซต Maiden Beloved กันนั่นเองครับ และมาถึงอันดับที่ สอง นั่นคือในส่วนของเซต Lava Walker สมัยก่อนเนี่ยเซต Lava Walker พอจะใช้ได้อยู่บ้างนะครับ เอาเป็นว่าความสามารถของ Lava Walker เนี่ยจะคล้ายกันกับตัวของ Thunder Shooter เลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีใครใช้ได้แล้วนะครับ คือมันยังใช้ได้แหละแต่มีเซตอื่นที่ดีกว่าเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ โดยความสามารถของมันก็คือเมื่อใส่ สอง ชิ้นคุณจะได้รับความต้านทานไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอนว่าแทบไม่มีประโยชน์ เมื่อคุณใส่ สี่ ชิ้น คุณจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่ติดไฟอยู่นะครับ ก็คือถ้าศัตรูติดไฟต่อให้ผมทำ damage ธาตุอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมใส่เซตตัวของ Lava Walker ไว้มันจะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมในส่วนของพวกโรซาเลียที่ใส่ Lava Walker กันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้โรซาเลียแรงขึ้นมากๆแบบแรงขึ้นโคตรๆนะครับ ซึ่ง damage ส่วนใหญ่ของโรซาเลียมาจาก ulti เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเคยะนะครับที่ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการจูที่พอใช้ได้นะครับในส่วนของเซต Lava Walker ตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยน่าสนที่จะใส่แล้วอ่ะผมให้เอลอยอีกตัวหนึ่งที่พอใส่ได้นะครับ แต่ถามว่า ในปัจจุบันมีเซตไหนที่ดีกว่า บอกเลยนะครับว่า สาม ตัวนี้เนี่ย ใส่สี emblem ดีกว่าทุกตัวเลย <laughs> ใส่สี emblem แล้วแรงกว่าทุกตัวเลยนะครับ ส่วนการยูเป็นตัวละครตัวเดียวที่ใส่ตัวของ emblem แล้วไม่ได้ดีกว่า Lava Walker แต่ว่าตัวของการยูเนี่ยก็มีเซตที่ดีกว่าอยู่ดีนั่นคือในส่วนของเซต Wanderer นะครับที่ให้ชำนาญธาตุแล้วก็ถ้าเกิดใส่สี่ชิ้นเนี่ยการชาร์จยิงหรือว่าตัวละครธนูเนี่ยแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไม่ได้ชำนาญธาตุด้วยมันเลยทำให้แรงกว่านิดหน่อยนะครับไม่ไม่นิดแหละแปดสิบหน่วยเยอะมากนะครับมันทำให้แรงกว่าเยอะเลย และมาถึงอันดับที่ หนึ่ง ของเรากับ flag ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเกมนั่นคือในส่วนของเซต Retracing Bolide นะครับโดย Retracing Bolide จะมีความสามารถก็คือเมื่อคุณใส่ สอง ชิ้นจะทำให้ประสิทธิภาพโล่ป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อคุณสลับตัวออกไปเนี่ยไอความสามารถโล่ตรงนี้จะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เออคิดว่าเอ้ยไอสองเซตไอไอไอเซตสองชิ้นเนี่ยมันดีนะน่าเอาไปใส่ให้จงลี่ไม่นะครับ เปลี่ยนตัวปุ๊บความสามารถนี้หายนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันจะดีกับตัวละครตัวเดียวเลยคือโนเอลในส่วนของเซตสองชิ้นเนาะทีนี้เนี่ยพอดูเซตสี่ชิ้นโนเอลใช้ได้หรือเปล่าเซตสี่ชิ้นของมันก็คือเมื่อได้รับพลังป้องกันเนี่ยเมื่อได้รับการป้องกันจากโล่ก็คือเมื่อคุณกดโล่นั่นแหละการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาเป็นเซตสี่ชิ้นเนี่ยมันใช้ได้หลายตัวเลยนอกจากโนเอลนะครับคือใช้ได้เยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู ใครก็ตามที่ใส่โล่แล้วเน้นตีปกติเนี่ยคือมันใช้ได้หมดเลยนะ อย่างพวกแบบ Wanderer อันไฮแทมหรือว่าแบบว่าเอ่ออย่างแบบดีลุกอย่างเงี้ยโนเอลนะครับหรือจะเป็นแบบพวกชายเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใส่ให้ชายกันเยอะนะครับก็คือขอแค่มีโล่จะโล่จงลี่โล่ใครก็ได้ แต่ขอแค่มีโล่ มันก็จะสามารถให้ damage คุณได้เยอะอยู่พอสมควรนั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในปัจจุบัน ตัวละครทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยก็มีเซตใหม่หมดเลยนะครับอย่างตัวละครที่เด่นๆหน่อยก็ชายใช่ไหมที่มีเซตใหม่มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วจริงในอดีตเนี่ยเขาก็ไปใส่สีน้ำกันด้วยนะฮะเขาไม่ได้ใส่ตัวของโบไลกัน แล้วก็ในส่วนของโนเอลก็มีสี่ฮักให้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Ray Tracing โบไลเนี่ยนอกจากในอดีตจะไม่ค่อยมีใครใช้แล้วเนี่ยในปัจจุบันไม่มีใครใช้เลยดีกว่านะครับเรียกอย่างนี้เลย และใครที่จะไปฟาร์มดันนี้เนี่ยก็จะเจอกับเกลืออันดับที่สี่ของเรานั่นคือเซตตัวของอาชิอิกเพลตาหรือว่าเซตหิน ก็คือกลายเป็นว่าดันนั้นจะเป็นดันที่เกลือที่สุดในเกมนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากด sub ซะถ้าไม่อยากโดนเซ็กโหด
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.